สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวทาโร่หรือสาวไพ่ยิปซีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เราจะมาทำนายดวงความรัก ความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ พิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ของครึ่งเดือนหลังนะคะ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2563 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีพิจิกความรักความสัมพันธ์ครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับการทำนายดวงไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นดวงโดยรวมโดยกว้าง ฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูอย่างมีสตินะคะ ถ้าดูแล้ว บางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ก็สามารถนำไปปรับใช้นะคะ แต่อันไหนที่ฟังแล้ว รู้สึกไม่ดีก็ ไม่ต้องใส่ใจมากนะคะ ก็ดูแค่ผ่านๆหรือไม่ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ สำหรับการดูดวงทำนายดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์เราจะทำนายใน ส่วนของ คนโสดนะคะ คนมีคนคุยแล้วก็คนมีคู่นะคะ เราจะดูใน3 พาร์ทด้วยกันนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นที่ คนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีพิจิกครึ่งเดือนหลังเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ The Moon นะคะ The Moon ไพ่ใบที่2คุณได้ 10 ไม้เท้านะคะ 10 ไม้เท้า The Moon 10 ไม้เท้า แล้วก็ The High Priestess นะคะ The High Priestess Five of Cups นะคะ Five of Cups Eight of Wands นะคะ สองใบนี้แหละ Justice ขึ้นมานะคะ แล้วก็ Five of Swords นะคะ Two of Wands นะคะ The Shadow Side Shadow Side แล้วก็ 8 เหรียญนะคะ 8 เหรียญ แล้วก็ The High Priestess นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใน คนโสดนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่ใบแรกตัวตนคุณได้ The Moon นะคะ The Moon ก็คือตัวตนคุณในเรื่องของความรัก คุณมีความกลัว ความวิตกกังวล ความเครียดนะคะ คิดหลายอย่างนะคะ คิดหลายอย่าง แล้วคุณก็ รู้สึกว่าหันหลังอะ คุณเหนื่อย เหนื่อยมาเยอะ เหนื่อยมามากกับเรื่องของความรักนะคะ คนโสด คุณก็เลยหันหลังให้ความรักเลย คุณหันหลังให้คุณไม่สนใจ ไม่ใส่ใจเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะที่ผ่านมา ปัญหาที่ผ่านมา คนที่เข้ามาหาคุณ นะคะ ก็ส่วนมาก ก็ไม่โสดอ่ะ คุณเป็นคนสวย คนมีเสน่ห์ หรือคุณเป็นคนหล่อ คนมีเสน่ห์ คุณมีอัธยาศัยดี แต่เป็นคนลึกลับสักหน่อย ตัวคุณน่ะ มีแต่คนอยากเข้ามาหา และคนที่เข้ามาหาเขาก็ อาจจะไม่โสดนะคะ แล้วคุณก็เลยเหมือนว่าอยู่โสดอย่างนี้แหละดีแล้ว ไม่เลือกใครนะคะ เพราะว่า อดีตที่ผ่านมาของคุณ อดีตที่ผ่านมาของคุณน่ะ คุณคิดถึงแต่เรื่องอดีตนะคะ อดีตที่ผ่านมามันอาจจะไม่ดี ความรักไม่สวยงาม ไม่ประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ คุณก็เลยเหมือน กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ กลัวที่จะมีความรัก กลัวที่จะ มีความสัมพันธ์กับใครนะคะ เนาะ เพราะว่าชีวิตคุณคุณก็เลยมุ่งไปที่งาน เรื่องของงานนะคะ แต่มีไพ่ Justice ขึ้น ไพ่ความยุติธรรมขึ้น เขาบอกว่าสักวันหนึ่ง ไพ่ความ คุณก็จะเจอคนที่ศีลเสมอกันกับคุณนะคะ ช่วงนี้คุณก็ต้อง รอไปก่อนนะ เพราะมีไพ่5ดาบขึ้นมา ไพ่5ดาบขึ้นมาคือปัญหาและอุปสรรคหรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คุณจะเน้นไปที่เรื่องงานนะคะ เรื่องงานเหมือนการงานคุณก้าวหน้า การงานคุณเริ่มมั่นคง คุณเริ่มเหมือนว่า อยู่คนเดียวก็อยู่ได้ มีงานทำนะคะ คุณมุ่งมั่นในการหาเงิน เห็นไหมคะ คุณมุ่งมั่นในการหาเงินได้8เหรียญนะ มุ่งมั่นในการหาเงิน มุ่งมั่นในการ ทำงานนะคะ แล้วก็ มันเหมือน คุณเห็นเงาสะท้อนตัวตนของคุณน่ะ เงาสะท้อนตัวตนหมายถึงว่าที่ผ่านมาน่ะ คุณ คิดแต่เรื่องอดีตเรื่องเดิมๆ มันเลยเป็นเงาสะท้อนทำให้คุณไม่เปิดใจ คุณก็เลย เหมือนกับว่าเกิดความลังเลใจนะคะ เกิดความลังเลใจไม่แน่ใจนะคะ ก็เลยเหมือนยัง ปิดตายกุญแจไม่ยอมเปิดใจที่จะรับสิ่งใหม่ๆ หรือว่ารับใครใหม่ๆเข้ามานะคะ ในคนโสดคุณก็เลยยังโสดอยู่ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มให้ ในคนโสดชาวราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ไพ่จะบอกว่าอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่บอกว่ามีคนเข้ามาเฟลิร์ตคุณนะตอนนี้นะคะ มีคนเข้ามาอยาก แต่ว่าคนที่เข้ามาหาคุณอะคนที่เข้ามาเฟลิร์ตเข้ามาจีบคุณอะ เขาบอกว่า ให้คุณลองดูนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรือการ สร้างความโรแมนติกในชีวิต และที่สำคัญอย่าใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ อาจจะมีใครบางคนใส่หน้ากากเข้าหากันอยู่ ฉะนั้นพยายามเปิดใจนะคะ อย่าใส่หน้ากากเข้าหากัน แล้วคุณจะเจอคนที่จริงใจกับคุณนะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ ชาวราศีไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรในคนโสดราศีพิจิกนะคะ โอเค Inner Strength บอกว่าข้างในจิตใจของคุณอะ ข้างในตัวตนของคุณอะคุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง เก่งแกร่งอดทนใจดีนะคะ จริงๆคุณเป็นคนที่สตรองมาก แข็งแกร่งมากนะคะ ปัญหาอะไรที่เข้ามาน่ะ คุณสามารถที่จะจัดการได้ คุณสามารถที่จะเคลียร์ได้นะคะ แล้วก็เขาบอกให้คุณยืนอย่างมั่นใจ ให้คุณก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจนะคะ และก็สามารถ ตอบ ใครบางคนได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่โอเค คุณก็ตอบไปเลยว่า no ถ้าคุณโอเค คุณก็ตอบ yes แค่นั้นเองนะคะ นี่คือคำแนะนำของคุณ คนโสด ชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ขอ จบนะคะ ในคนโสดนะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ คนมีคนคุยนะคะ มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นอย่างไรเนาะ ในคนที่มีคนคุย มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่แน่นอนนะคะ เขาจะเอายังไงกับเรา เราจะเอายังไงกับเขานะ อันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าในเดือนพฤศจิกายนครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในคนคุยนะ ยังจะคุยต่อไหมหรือ จะทำอย่างไรต่อไป ในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ โอเค มาดูในคนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสถานะไม่ชัดเจนนะคะไพ่ใบแรกของคุณว้าได้ไพ่เดิม The Moon นะคะ The Sun The Moon แล้วก็ The Sun ขึ้นมาคู่กัน นะคะ คุณได้ไพ่ King of Cup นะคะ ได้ไพ่ The Star ได้ไพ่สองดาบ Two of Swords ได้ไพ่ The Hermit ขึ้นมาด้วยนะคะ Page of Swords เด็กถือดาบ เด็กถือดาบนะคะหนึ่งดาบแล้วก็เด็กถือดาบเอาสองดาบแล้วก็เด็กถือดาบและ King of Wands นะคะ ก็ Knight of Pentacles เด็กถือ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็หนึ่งเหรียญ Eight of Pentacles นะคะ แล้วก็ King of Swords King มาหมดเลย มี King ถือถ้วย King ถือไม้เท้า King ถือดาบ แสดงว่า คุณ ชาวราศีพิจิกคะ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันขยับไป จะเห็นได้ว่าตัวตนของคุณมีความกลัว ความวิตกกังวล ความเครียด ความไม่แน่นอน ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ประกบด้วยไพ่เดอะซัน คุณอยากเริ่มต้นใหม่นะ คุณพร้อม ตัวคุณเหมือนอยากเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่ คนที่คุยอยู่เนี่ย คุณอยากจริงจัง อยากเริ่มต้น แต่เหมือนกับว่า คุณลึกๆคุณก็มีความกลัว กลัววิตกกังวล กลัวที่จะก้าวไป กลัวที่จะอยู่ด้วยกัน กลัว การเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ตัวเขาเขาก็เป็นคนที่ เขาเป็นคนที่ เอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่เหมือนกันนะ เป็นคนที่ให้ความสุข มอบความสุข มอบความหวังให้กับคุณนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ ยึดมั่นถือมั่น เอาอารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่เหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณก็เลยเหมือนว่า ยังไม่แน่นอน นะคะ ยังไม่แน่นอน เพราะได้ไพ่สองดาบขึ้นมา คุณเริ่มลังเล หรือตัวเขาลังเล แล้วก็มีไพ่ Hermit ขึ้นมาเตือนนะ ไพ่พระขึ้นมาเตือน บอกว่าให้คุณตัดสินใจดีๆด้วยสติคิดให้รอบคอบนะคะ มีสติในการที่จะ คิดทบทวนวางแผนว่าจะทำอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณถึงจะไปต่อได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่สองดาบขึ้นมาเตือนเหมือน ปิดกั้นปิดหูปิดตาไม่อยากพูดไม่อยากคุย แต่ไพ่ Hermit ขึ้นมาเตือนบอกว่าไม่ได้ ยังไงคุณก็ต้องมีการพูดการคุยกันนะคะ เปิดใจคุยกันนะคะ เพราะว่าเกิดความลังเล คือตัวเขาอาจจะเป็น คนที่มีอายุ เยอะหน้าที่การงานดีนะคะ แล้วก็ มีความมั่นใจในตัวเองสูง คุณก็เลยเหมือนว่า เราจะโอเคไหม จะคบกันได้ไหม ไปต่อคุณเกิดความลังเลโลเล ตัวคุณนะ อาจจะสลับกันได้ และที่สำคัญนะคะ เนาะไพ่บอกว่าคุณสามารถที่จะ เริ่มต้นใหม่ได้นะคะ เริ่มต้นใหม่ได้ แล้วก็ ก้าวไปข้างหน้าได้ กับคนคนนี้นะคะ แล้วก็จะมีเงินมีทองด้วยนะ มีเงินมีทองที่สำคัญคุณต้อง ฝ่าฟันนะอุปสรรคที่ผ่านมาคุณสามารถผ่านไปได้นะคะ อุปสรรคที่คุณมีอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ คนคุย คนมีคนคุย สถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณลังเลโลเลเรื่องอะไร ก็เลยไม่ชัดเจนกันสักที โอเค ที่คุณลังเลนะคะให้บอกว่า this could be the one เขาบอกว่า คุณพร้อมนะคะ ให้คุณ พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปกับคู่ของคุณหรือคนที่คุณคุยนี้นะคะ แล้วก็ให้คุณ passion คือให้คุณ เปิดใจ แล้วก็รับ สิ่งดีๆเข้ามาในหัวใจของคุณ แล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ เพราะว่ามันคือรักแท้รักจริงของคุณนะคะ แล้วก็ในเวลานี้นะคะ ก็คือพยายาม สร้างความรู้สึกดีๆให้แต่แก่กันนะคะ แล้วคุณจะเจอความสุขที่แท้จริงนะคะ เดี๋ยวไพ่แนะนำว่าอย่างไรบ้างนะคะ Nine of Emotion บอกว่า เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงนะคะ เวลานะ จะช่วยทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง และ ทำให้คุณแฮปปี้ มีความสุขนะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตน่ะสนุก แล้วก็ enjoy your life ในชีวิตของคุณได้นะคะ โอเค ลองไปปรับดู นำไปใช้ดูนะคะ สำหรับคนมีคนคุยนะ คนนี้แหละใช่เลยนะ โอเค จบค่ะ ต่อไปเรามาดูสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่ชาวราศีพิจิกขึ้นเดือนหลังนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้าง คนมีคู่คือคนที่แต่งงานแล้วคนอยู่กินกันสันแขนสามีภรรยานะคะ มาดูกันนะคะ คน มีคู่ จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกคุณได้ สี่ไม้เท้า คนมีคู่ ครอบครัวคุณมั่นคงดีนะ หนึ่งเหรียญนะคะ มั่นคงดีแข็งแรงเริ่มต้นไปได้สวย นะคะ ได้ไพ่6ถ้วยเห็นไหม คุณก็มีความสุขกันดี ดูแลช่วยเหลือกันดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริวาร ลูกหลานนะคะ แล้วก็ได้ Queen of Wands นะคะ เหมือนราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ ที่คุณมีความ เพียบพร้อมมั่นคงนะคะ แล้วก็ไพ่ The Tower ขึ้นมา เกิดอะไรขึ้น ไพ่ Knight of Swords โอเคนะคะ มีใครบางคนนะคะ มีใครบางคนในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเอาแต่ใจตัวเองเกินไป Queen of Pentacles นะคะ คิดอยู่ในมุมของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเองมากเกินไป นะคะ แล้วก็ได้ Magician ก็เลยอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง มีปากมีเสียงกันบ้าง ได้ Four of Swords นะคะ ไพ่เลยบอกว่าให้คุณน่ะนิ่ง ให้คุณน่ะนิ่งๆ อยู่เฉยๆ แล้วก็ไพ่ The Wheel of Fortune The Wheel กงล้อแห่งโชคชะตาของคุณ นะคะ มีปัจ และไพ่ Page of Swords ปัญหาอาจจะมีเข้ามาในทุกคู่นะคะ ถึงครอบครัวจริงๆครอบครัวคุณมั่นคง มั่นคงนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มีเงินมีทองใช้งานการมั่นคง ครอบครัวมั่นคงมีความสุขดีนะคะ แล้วก็คู่ของคุณเขาก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ อาจจะมีเพื่อนเยอะนะคะ ชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงเยอะอะไรเงี้ย อาจจะทำให้คุณเกิดมีปากเสียงกัน ความสัมพันธ์ของคุณก็เลยเหมือนกับว่า เขาก็อาจจะเป็นคนที่ มีความคิดเป็นของตัวเอง เป็นคนที่มุ่งมั่น มั่นใจในตัวเองสูง จะมีความคิดเป็นของตัวเอง เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เลย ทำให้เกิดการมีปากเสียงกันบ้างนะคะ ให้ระวังเรื่องการมีปากเสียงกัน นะคะ แล้วก็มีปากเสียงกัน แต่ว่า มันก็จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ เขาบอกว่าให้คุณพยายามนิ่งนะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าได้ Four of Swords ก็คือสี่ดาบให้คุณพยายามนิ่งนะคะ ให้นิ่งไม่ต้องไปเถียง ไม่ต้องไปทะเลาะนะคะ เพราะว่า มีไพ่ Magician ขึ้นกับไพ่ Wheel of Fortune เป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างอะไรเงี้ยนะ เพราะแล้วคุณก็สามารถที่จะ ฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคไปได้นะคะ มาดูว่าคุณทะเลาะเบาะแว้งคุณจะทะเลาะกันเรื่องอะไร มีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณ ทะเลาะกันได้ เรื่องความวิตกกังวล วิตกกังวลเรื่องความกลัวความวิตกกังวล วิตกกังวลในที่นี้น่าจะมองเป็นเรื่องเงิน นะคะ คุณอาจจะ คิดคนหนึ่งใช้จ่ายเยอะ คนหนึ่งอาจจะแบบ เป็นคนประหยัดมัธยัสถ์นะคะ คุณจะทะเลาะกันเรื่องเงิน เรื่องเงินนะ คุณพยายามที่จะแบบ คนหนึ่งประหยัด คนหนึ่ง อาจจะใช้จ่ายเงินโดยที่ไม่คิดอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะเคลียร์กันได้คุยกันได้นะ เดี๋ยวมาดูไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรในคนมีคู่ชาวราศีพิจิกนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะ เขาบอกว่าให้คุณ น่ะ คนนี้แหละเป็นคนที่เข้ามามี ความสัมพันธ์นะคะ มีเคมีตรงกันกับคุณนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่จะไปต่อได้นะคะ แล้วก็จะเจอให้คุณทำเหมือนว่า ทำความรู้สึกให้เหมือนตอนรักกันใหม่ๆนะ New love New love Keep an open mind ให้เก็บและรักษาครอบครัวไว้ แล้วก็ เปิดใจคุยกันในสิ่งที่มันเป็นปัญหาในสิ่งที่ ทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกัน อันนี้ให้เปิดใจคุยกันนะคะ บอกว่าให้ keep an open mind เดี๋ยวดูไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร ไพ่บอกว่า Guardian of Thought นะคะ เขาบอกว่า ให้คุณคุย ให้คุณคุยพูดถึงปัญหาที่มันอยู่ในใจของคุณ ที่มันปิดอยู่ในใจของคุณน่ะ ให้คุณพูดออกไป นะคะ แล้วคุณก็จะได้รับคำตอบกลับมานะคะ คุณต้องพูดต้องคุยกันนะคะ แล้วก็ต้องเปิดใจคุยกันนะคะ แล้วก็ให้โดยพูดโดยใช้แบบ positive นะ พูดในเชิงบวกนะ เชิง positive เหมือนการปรึกษาหารือกันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็จะทำให้คุณสามารถที่จะคุยกันได้ ลองเปิดใจคุยกันดูนะคะ บางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่พูดเขาก็ไม่รู้ ถ้าเขาไม่ได้รู้โดย เนี่ยเราต้องพูด เราต้องพูด เราต้องบอกนะคะ บางทีการที่ไม่พูดกันเลย มันก็ทำให้ มีอะไรในใจแล้วเกิดปัญหาตามมาทีหลังได้นะคะ โอเคค่ะ จบสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็มีความสุข แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ